จากนิทานปรัมปราประจำนคราพิมานได้ร่ายเรื่องราวของท้าวปาจิตนางอรพินไว้ว่า พระเจ้าอุทุมราช กษัตริย์ผู้องอาจเกรียงไกรและเป็นใหญ่ในนครธมธานี มีพระโอรสรูปงามนามว่าท้าวปาจิต ครั้นเมื่อท้าวปาจิตเจริญพระชันษา พระบิดาจึงมีพระบัญชาให้ทหารเป่าประกาศ คัดหาหญิงงามจากทั่วสารทิศมาให้ท้าวปาจิตเลือกเป็นคู่ครอง แต่หามีหญิงใดต้องพระทัยไม่ พระเจ้าอุทุมราชจึงโปรดให้หมอโหรตรวจดูดวงชะตา ซึ่งโหรทำนายว่าเนื้อคู่ของท้าวปาจิตนั้นยังอยู่ในครรภ์ของหญิงชาวนา